3 แอคหน่อย 3 แอคเหรอ 1 2 <laughs> วันนี้เป็นแบบ everyday look เป็นกางเกงยีนนะ พี่ฟอยิ้มหวานหน่อย กิตติ้งขอเบอร์ใหญ่ๆ รอดูนะ ขอเบอร์ใหญ่ๆนี่คือขอเบอร์หนูหรือไง 0อยากเสียงพี่ฟอน่ารักมากค่ะ น่ารักแล้วรักป่ะ อยากจีบเธอต้องทำไงคะสุดหล่อ ก็จีบเลยชอบคนจีบตรงๆ ก็ชอบให้รู้ว่าชอบเลยดีกว่า ทำงาน7 วันมา2 วีคแล้วเหนื่อยจังค่ะ รักกันคนเก่ง ให้จุ๊บด้วย คนเก่งของหนูสู้ๆครับ บายบาย คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้ากับอาทิตย์คิดถึงฮอจุง บายบาย
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน